ถูกไล่กลับดอยผิดใจกับผู้ใหญ่ช่องดัง บ้านดอยปู่หมื่น ริชชี่อรเณชไม่เคยได้รับคำขอโทษจากม้าอรนภาแม้โผล่เลี้ยงเด็กบนดอย อีกคู่รักที่หลังจากถูกจับจิ้นกันจนเกิดเป็นคู่รักจริงในวันนี้สำหรับริชชี่อรเณชกับก๊อตอิทธิพันธ์หลังจากทั้งคู่ออกมาเปิดใจว่าคบหาดูใจกันอยู่จริงทำแฟนคลับต่างเฮสนั่นและก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งด้วยมีแฟนแล้วรู้สึกแบบนั้นไหมก็รู้สึกแบบนั้นอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาคบใครก็ได้ที่เป็นคนดีที่รักเราพร้อมทั้งเล่าว่าตนกับก๊อตเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนพอถึงวันที่ไม่ได้ร่วมงานกันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันแต่สำหรับก๊อตไม่ได้ร่วมงานก็ยังมีติดต่อกันปกติก็เลยรู้สึกเป็นเพื่อนงานนี้ทำเอาพิธีกรถึงกับทำหน้างงหนักมากตอนนั้นยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนแค่รู้ว่าเขาชอบหนูเลยทำตัวเหมือนเดิมปกติเพราะว่าหนูเป็นคนที่รู้ว่าใครมาชอบเราเราไม่อยากทำตัวเหมือนให้ความหวังเขาก๊อตเลยบอกให้ทำเหมือนเดิมตอนเป็นเพื่อนกันเลยโอเคทำเหมือนเดิมเรียกเป็นแฟนตอนไหนเริ่มเรียกแฟนตอนก๊อตลงอินสตาแกรมโดยไม่ถามเราตอนนั้นแฟนคลับก็เอาไปลงว่าริชชี่แปลว่าแฟนก๊อตตอนแรกก็ช็อกว่าจะทำยังไงชีวิตเราจะเป็นยังไงตอนนี้ไปปีกว่าแล้วก็เริ่มทำใจได้แล้วและที่ผ่านมาเกิดการแตกหักหลังจากผู้จัดละครชื่อดังอย่างไก่วรายุทธมิลินทจินดาได้โพสต์ข้อความโยนให้ไปถามนักแสดงเองหลังจากที่มีคนตั้งคำถามว่าทำไมละครซ่อนเงารักถึงเปลี่ยนตัวริชชี่อรเณชดีคาบาเลสเป็นมารีนาบาเลนซิเอกาทั้งที่เรื่องกำลังสนุกเข้มข้นมากและเรื่องนี้ริชชี่เล่นได้ถึงบทบาทซึ่งงานนี้หลายคนก็สงสัยว่าทำไมผู้จัดต้องโบยให้เหมือนเป็นความผิดของนักแสดงในอินสตาแกรมม้าอรนภาก็ดูเดือดเอามากๆหลังเจ้าตัวโพสต์ภาพคู่เพื่อนรักไก่วรายุทธโดยม้าอรนภาได้ตอบคอมเมนต์ตอบโต้เกือบทุกคนที่เข้ามาวิจารณ์รวมทั้งตำหนิการทำหน้าที่พิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่โดยบางรายจี้ให้ไปขอโทษริชชี่ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบกลับไปว่าขอโทษเรื่องอะไรพร้อมข้อความที่ตอบคอมเมนต์เดือดๆว่าไม่รู้ความจริงเงียบเถอะน้องเขาจะได้อยู่เป็นสุขเรื่องเยอะกว่านี้ที่พูดยังบอๆถ้าพูดหมดน้องต้องกลับดอยแน่และยังมีมากกว่านี้เรียกว่าเดือดระอุทั้งโซเชียลเลยทีเดียวเห็นว่าถึงขั้นร้องไห้เลยทำไมถึงเสียใจกับเรื่องนี้มันก็ตกใจมันไม่ใช่เราเลยก็งงว่ามันยังไงแต่ก็มีสายผู้ใหญ่ที่เรารักโทรเข้ามาเขาก็ปลอบเรารู้สึกว่ามันเศร้ามากและผู้ใหญ่บางคนก็ร้องไห้เขาสงสารเราว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้เขาปกป้องเราไม่ได้ขนาดนั้นหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยหนูจะเข้มแข็งแล้วเราก็เลยยิ่งเศร้าไปอีกเพราะคนที่เรารักเขาเศร้ามากล่าสุดพี่ม้าบอกถ้าพูดเรื่องลิชชี่กลับดอยเลยนะยิ้มบ้านหนูอยู่บนดอยค่ะยังไงหนูก็ต้องกลับอยู่แล้วค่ะสำหรับเราคำนี้แรงไปไหมไม่เป็นไรค่ะจริงๆบ้านหนูน่าอยู่มากนะคะหนูมีโฮมสเตย์ด้วยไร่ชาด้วยถ้ามีโอกาสพี่ๆไปเที่ยวบ้านหนูได้นะคะ